สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะเราแนะนำให้ทุกคนมารับชมเป็นรถเก๋งโตโยต้าโคโรล่าสามห่วงนะคะทุกคน รถบ้านๆนะคะ สวยๆ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ รถยนต์ปี เก้าห้า นะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดาหัวฉีดค่ะ เครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะคะ หรือ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นั่นเองนะคะ แอร์เย็นนะคะ ภายนอกสีสวยนะคะ สีสวยเงางามทั้งคันนะคะทุกคน ภายในก็สวยนะคะทุกคน กระจกก็เป็นไฟฟ้านะคะ ช่วงล่างดีค่ะ เลี้ยวสุดซ้ายขวาไม่ดังนะคะ ความร้อนปกตินะคะ ขับทางไกลได้สบายค่ะ สีสันสวยงามนะคะ ทั้งภายนอกภายในเลยนะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดา คอนโซลหน้าก็สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยหักนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะทุกคน ด้านในนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะทุกคน พวงมาลัย power นะคะ เครื่องเสียงก็ดังครบนะคะ ฟังเพลงได้นะคะทุกคน ล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ ภาษีปี หกสี่ ชุดโอนครบนะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลยนะคะ สนใจดูรถได้ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ เบอร์ติดต่อเจ้าของก็อยู่ที่ใต้คลิปนี้ ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อไปได้โดยตรงเลยนะคะ เบอร์โทรติดต่อเจ้าของใต้คลิปนี้เลยนะคะ โตโยต้าโคโรล่าสามห่วงนะคะ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดา สวยๆ ครบๆ จบๆ นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อน พบกันได้ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ